ยพอ มีอย่างนอกคนเฮานี่ตายเป็นปีนี้เป็นเอื้อนขันบ่ทำความดีเขาก็พากันเว้าเพิ่นดอกโคตรคนก้อนตะโกนนะแหนงสุทำบุญไว้บ่เสียหายเจ้าได้เป่าดองใส่เกลือกะบ่เน่าบ่คือปลาแดกลาสถาทอง แต่ยังได้นั่นละนะแม่ยาย เออเพิ่นบอกว่าอันมาเงินคำเกี่ยวดอกนี้พ่อยลอยสั่งทั้งวัวควายและสร้างมากันนาเหือเจ้าให้ส่วนนะทุกสิ่งล้วนแสนอนาถคณะนับด่วนแต่ปีนเนื้อสินทรัพย์สมบัติเท่าเพื่อบรรเทาความจนโลกคนดอกเท่านี้คันไปมีเงินล้านใจกะบานหน้ากะเสือนมีเงินแสนเงินหมื่นก็มีคนยกย่องกันย่อนามว่าแต่นี้ เพิ่นบอกว่าแต่ทรัพย์สินส่วนนี้มันบ่เที่ยงนั่นถาวรบ่แน่นอนคงทนบ่อาจติดตามตนบ่อาจสนตะพายบ่อาจบ่ายติดมือบ่อาจถือไปนำบัดหามรณะแล้ว รอว่าเงินคำแก้วเป็นสมบัติประจำโลกบำบัดโศกทุกร้อนให้นอนสุขอยู่สร้าง